อันนี้ช่างหมีพ่นสีให้ด้วยครับเห็นเห็นมันดำๆสีให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ เวลาเวลารีดแล้วสีมันแตกไง
อ๋อ อันนี้ช่างหมีก็เก็บงานให้เลย
แล้วก็ทำ ใช่ครับ
ช่างหมีครับรีโวคันนี้อัปเกรดอะไรครับผม
ครับผม อันนี้มาย้ายแหนบ แล้วก็เอาใช่หลังลงประมาณเกือบนิ้วนึง
ย้ายแหนบจากตรง แล้วด้านหน้าครับ
อ่า ข้างหน้าเท่าเดิม
ด้านหน้าเดิม standard
อ่า standard ทรงใช้งาน
มีทรงนิดนึงว่างั้นเถอะอันนี้
ใช่ใช่มีทรงนิดนึง
ตัวรีโวนะครับ ต้องแก้อะไรเหมือน ดีแม็ก ไหมช่างช่างหมี
ก็สำหรับงานย้ายแหนบอ่ามีตัวแก้มาให้อยู่แล้ว มันจะอยู่ไอ้ตรงเต้ารองแหนบ
อ๋อ
อ่าตัวนั้นก็เป็นตัวแก้เพลายันในตัวด้วย อันนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเพลาจะยันเวลาย้ายแหนบ
อ่า สำหรับรีโวนี่ก็คือจบจบในชุดเดียวเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวในชุดเดียว
อันนี้ถามนิดนึงช่างหมี
ครับ
ราคาแรงไหม
อ่าไม่แรงครับ อันนี้ประมาณ
ประมาณ
หกหกพันห้า
พันหกพันห้า
ใช่
พร้อมพร้อมค่าแรงพร้อมติดตั้งเลย
ใช่ครับ พร้อมจบเลย
โอเค
แล้วก็มีประกันงานให้ด้วย อ่า
อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้คือแหนบเก่าใช่ไหมแหนบเก่าที่ไปดัดมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ก็แหนบเก่าที่ถอดออกจากรถแล้วเอาไปดัด
อ๋ออันนี้ช่างหมีพ่นสีให้ด้วยครับเห็นเห็นมันดำๆสีให้ด้วย
แล้วก็ ใช่ครับ ใช่ เวลาเวลารีดแล้วสีมันแตกไง
อ๋อ อันนี้ช่างหมีก็เก็บงานให้เลย
แล้วก็ทำ ใช่ครับ
นี่ แล้วเหลืออะไรอีกบ้างครับเนี่ย เหลือยกใส่อย่างเดียว
ก็ เหลือยกใส่อย่างเดียวแล้วก็เชื่อมเต้า
แค่นี้เรียบร้อย
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวตอนเสร็จมาดูทรงกันอีกทีดีกว่าเนาะ
ได้
มีทรงนิดนึงว่างั้นเถอะอันนี้
ใช่ใช่มีทรงนิดนึง
ตัวรีโวนะครับ ต้องแก้อะไรเหมือน ดีแม็ก ไหมช่างช่างหมี
ก็สำหรับงานย้ายแหนบอ่ามีตัวแก้มาให้อยู่แล้ว
อ๋อ
มันจะอยู่ไอ้ตรงเต้ารองแหนบ อ่าตัวนั้นก็เป็นตัวแก้เพลายันในตัวด้วย อันนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเพลาจะยันเวลาย้ายแหนบ
อ่า สำหรับรีโวนี่ก็คือจบจบในชุดเดียวเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวในชุดเดียว
อันนี้ถามนิดนึงช่างหมี
ครับ
ราคาแรงไหม
อ่าไม่แรงครับ อันนี้ประมาณ
ประมาณ
หกหกพันห้า
พันหกพันห้า
ใช่
พร้อมพร้อมค่าแรงพร้อมติดตั้งเลย
ใช่ครับ พร้อมจบเลย
โอเค
แล้วก็มีประกันงานให้ด้วย อ่า
อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้คือแหนบเก่าใช่ไหมแหนบเก่าที่ไปดัดมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ก็แหนบเก่าที่ถอดออกจากรถแล้วเอาไปดัด
อ๋ออันนี้ช่างหมีพ่นสีให้ด้วยครับเห็นเห็นมันดำๆสีให้ด้วย
แล้วก็ ใช่ครับ ใช่ เวลาเวลารีดแล้วสีมันแตกไง
อ๋อ อันนี้ช่างหมีก็เก็บงานให้เลย
แล้วก็ทำ ใช่ครับ
นี่ แล้วเหลืออะไรอีกบ้างครับเนี่ย เหลือยกใส่อย่างเดียว
ก็ เหลือยกใส่อย่างเดียวแล้วก็เชื่อมเต้า
แค่นี้เรียบร้อย
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวตอนเสร็จมาดูทรงกันอีกทีดีกว่าเนาะ
ได้
Everybody get your hands up.